ทำไมถึงเลือกใช้ไฮยาทั้ง2ตัวนี้คะ
ค่ะ คืออิ๋วมองว่าอย่างนี้นะคะ ทั้งสองตัวเนี่ยก็คือมีความแตกต่างกันนะคะ ทำงานแตกต่างกัน แล้วมันตอบโจทย์ความที่แบบปัญหาผิวของอิ๋วพอดี อย่างตัวไฮยาพรีเซรั่มเนี่ยเขาจะตอบโจทย์เรื่องของปัญหาฝ้ากระของอิ๋วได้ค่ะ คือมันจะแบบพอใช้แล้วผิวมันจะ bright ฝ้ากระก็จะจางลงนะคะ
อืม
แล้วก็แต่งหน้าง่าย ตัวเนี้ยก็ขาดไม่ได้ ส่วนตัว concentrate นะคะตัวเนี้ยคือเข้ามาตอบโจทย์เรื่องของช่วงอายุวัยคืออิ๋วอะต้องบอกก่อนเลยว่าอายุ38นะคะแล้วก็มีลูก2ละคือผิวเนี่ยจะแห้งแล้งมากๆถ้าไม่เติมตัว
อือฮึ
concentrate คือด้วยความที่แบบว่าเราอายุเยอะแล้วมันมีริ้วรอยตัว
ค่ะ
concentrate เนี่ยก็จะเข้ามาตอบโจทย์เรื่องของริ้วรอยแล้วก็ความ
อืม อืม
ฉ่ำเด้งของผิวค่ะพี่มด
ค่ะตอนที่น้องอิ๋วแบบส่องกระจกเห็นหน้าตัวเองอะอาจจะต้องอธิบายนะเผื่อคุณผู้ชมแบบว่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่าเนี่ยเรียกว่าผิวแห้งหรือว่าผิวเริ่มมีริ้วรอยหรือยังอาการหรือลักษณะตอนที่เราเห็นหน้าตัวเองมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ คืออาการคือแบบว่าแต่งหน้าลงรองพื้นแล้วรองพื้นไม่ค่อยติด มีความรู้สึกว่ากร้านแล้วก็รองพื้นจะแบบไม่ซึมเข้าไปในผิวไม่กินผิวอะค่ะอาการแบบเนี้ยมันเป็นแล้วเรารู้เลยว่าอ๋อช่วงเนี้ยผิวของเราข้างล่างใต้ผิวเนี่ยมันขาดน้ำแล้วก็ข้างบนผิวเนี่ยก็เลยปรากฏออกมาเป็นอาการแบบนี้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอะเส้นริ้วรอยเล็กๆบนแก้มบนหางตาอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นได้ชัดมากๆแต่พอเราเติมตัว concentrate เข้าไปเนี่ยผิวเราจะอิ่มฟูเลยนะคะพี่แล้วก็เวลาอยู่แต่งหน้าเนี่ยเราจะรู้สึกได้ทันทีว่าออร่ามันเกิดตอนที่ลงรองพื้นเลยอืม
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อา อืม อา อาเดี๋ยวเราจะมาเล่ากันถึงความประทับใจทีหลังนะคะมาที่น้องกุ้งบ้างค่ะน้องกุ้งล่ะคะเหตุผลอะไรเอ่ยทำไมถึงแบบมาหยิบเอา2ตัวนี้แหละเป็นแบบนางเอกคู่ใจคู่หน้าเรา
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านนักธุรกิจ Giffarine ทุกท่านนะคะ สิ่งที่กุ้งเลือกนะคะ เพราะอะไรนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เราเห็นขวดแล้วเราสะดุดตาเลยค่ะพี่มด คือแบบน่าใช้มากๆเลยนะคะ
<chuckles>
ไม่ว่าจะเป็นไฮยาพรีเซรั่มหรือไฮยาคอนเซนเทรตนะคะ และตัวต้องบอกก่อนเลยว่ากุ้งได้มีโอกาสใช้ไฮยาพรีเซรั่มก่อนนะคะ
ค่ะ อืม
ได้ลองตั้งแต่บริษัทแบบกำลังจะผลิตนะคะ แล้วก็เอามาลองสิ่งที่กุ้งเลือกก็คือกุ้งรู้สึกได้คือมันมีความแบบว่าซึมเร็วนะคะ
ค่ะ
ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะ
อืม
แล้วที่สำคัญนะคะ เขาเรียกว่ามันเป็นตัว first care ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นตัวที่ลงไปก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรามีบำรุง 2 3 4 อะไรเงี้ย เราก็สามารถลงไปตามได้เลย ไม่ทำให้รู้สึกหนักหน้าหรือเหนียวเหนอะหนะ เพราะว่าอย่างตัวกุ้งเองเนี่ยก็คือแบบเราไม่ชอบอะไรที่มันหนักๆใช่ไหมคะ ก็ตอบโจทย์มากๆในตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ส่วน ไฮยาคอนเซนเทรตนะคะ ซึ่งออกมาทีหลังต้องบอกว่าคูณ2ความเด้งไปเลยค่ะพี่มด เพราะว่าหลังจากที่ใช้นะคะ
อืม
ต้องบอกก่อนเลยว่าพอเห็นขวดเนี่ย บริษัทเปิดตัวมาใช่ไหมคะ โอ้โห ทำไมแบบไฮโซขนาดนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย วิธีการเปิดนะคะ ก็แบบ
ค่ะ
พรีเมียมมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องมาหมุนนะคะ คือแบบดูดีมากๆเลยนะ แล้วคืนแรกเลยเนี่ย ก็คือใช้แล้วตื่นเช้ามาเชื่อไหมคะว่า รู้สึกว่าผิวอะอิ่มฟูนะคะ ถ้าเป็นแคปชั่นก็คือแบบว่าไม่ได้ดึงนะ
อืม
มันตึงเองนะคะ ก็คือแบบหน้าแบบกระชับมาก
อา สิ่งที่อยากทราบต่อไปคืออยากให้เล่าให้คุณผู้ชมที่ดูเราอยู่อะค่ะลองเล่าให้เราฟังหน่อยว่าเนื้อครีมเป็นยังไงเนื้อซีรั่มเป็นยังไง feeling การทาไปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะเริ่มที่น้องอิ๋วก่อนก็ได้จ้ะ
เนื้อครีมเขาเบาสบายเนื้อซีรั่มเขาจะมีความแบบว่า เวลาลงปุ๊บซึมแล้วก็สบายผิวนะคะจะไม่ข้นมากนะคะแล้วเวลาลงเนี่ยคือผิวด้านบนนะคะจะฟูอิ่มฟูทันทีเลยทีเนี้ยนะคะ
ค่ะ อืม
สัมผัสเรื่องของกลิ่นนิดนึงนะคะกลิ่นก็จะ relax สบายๆไม่ฉุนจนเกินไป แล้วเวลาเราใช้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันสดชื่น
ค่ะ
นะคะ
อืม
ในส่วนของไฮยาคอนเซนเทรตตัวนี้จะมีความหนืดนิดหน่อยแต่ด้วยความหนืดเนี่ยเข้าใจว่าจะเป็นตัวเข้มข้นของตัวไฮยาลูรอนที่เราอัดไปแบบค่อนข้างเยอะมากๆ2ขนาดด้วยกันเป็น
ค่ะ ค่ะ
3D แล้วก็เป็นไฮยาออร์แกนิกใช่ไหมคะ
อืม
อันเนี้ย
ค่ะ
ความหนืดของเขาอะมีแต่เวลาพอลงปุ๊บอะไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักอะไรเลยอะค่ะพี่มดมันกลับเป็นกลายเป็นว่ามันซึมเข้าสู่ผิวได้ง่าย
อื ม ได้ง่ายเออ็
แล้วก ย้อนไปที่ตัวพรีเซรั่มนิดนึงเวลาตัวทาตัวพรีเซรั่มอ่ะพอเราลงตัวนี้ก่อนแล้วมาลงตัว
ค่ะ
concentrate ตัวเข้มข้นอ่ะเรารู้สึกว่าเขาว่าผลักตัวเข้มข้นให้เข้าไปเหมือนเป็นการเปิดผิวก่อน
ค่ะ
เนาะตัวพรีเซรั่มอ่ะเหมือนเป็นการเหมือนเป็นตัวเปิดเลยอ่ะ
อา
เหมือนเป็นตัวเปิดผิวเพราะว่ามันมีตัว
ค่ะ
HA ด้วยแล้ว
อืม
พอทาตัว concentrate ปุ๊บเนี่ยมันก็จะซึมแบบอย่างเร็วเลยแล้วเราก็จะรู้สึกว่า
อย่างเร็วอา
มันอิ่มมันฟูมันเด้ง อืมค่ะความรู้สึกของอิ๋วตัวเนี้ย
รู้สึกว่าสิ่งที่เราทาลงไปบนหน้าเนี่ยมันเข้าไปในหน้าเราทั้งหมดมันไม่ได้หายไปไหนเนาะเออ่
ใช่ ใช
คราวนี้เนี่ยเราสัมผัสได้เลยว่าทั้งคู่เนี่ยมีความประทับใจมากนะคะก็สัมผัสได้ตั้งแต่วิธีการพูดแล้วก็หน้าด้วยนะก็คือทั้งสองท่านแบบสวยมากนะคะออร่าเด้งเป็นคนที่พอเราฟังเนี่ยพี่แบบฟังเพลินมากเลยชอบมองหน้าสองคนนี้มากเลยนะคะรู้สึกโลกใบนี้มันงดงามนะคะ <chuckles> เพราะฉะนั้นเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
อยากให้เราแนะนำนิดนึงค่ะเอาเริ่มที่น้องอิ๋วก็ได้ค่ะว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่อะค่ะไฮยาทั้งสองตัวเนี่ยจริงๆเนี่ยสามารถแนะนำใครได้บ้างและวิธีการที่น้องอิ๋วเนี่ยเคยแนะนำแล้วแบบ
ค่ะ ค่ะ
หมัดเด็ดเลยชนะได้เลยเนี่ย มีอะไรบ้างคะ
อันแรกก็คือสามารถแนะนำใครได้บ้าง อิ๋วมองอย่างนี้เลยนะว่าตัวไฮยาพรีเซรั่มอ่ะคือกลุ่มคนที่ใช้ค่อนข้างกว้างได้ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นที่เริ่มทาครีมกันแดดเป็นจนถึงนะคะ
ค่ะ อืม
จนถึงวัยเลข6เลข7เลยก็ว่าได้เพราะว่ามันเป็นตัวเปิดผิวอย่างที่อิ๋วบอกนะคะแล้วก็ส่วนตัว
อืม ค่ะ อืม
concentrate อิ๋วคือตามตำราเขาจะบอกว่าอายุ30เริ่มมีริ้วรอยแต่ตอนนี้คือไม่ใช่นะพี่มด
ค่ะ
<laughs> คือไม่ใช่แต่หลักความจริงอ่ะคืออายุ25คือริ้วรอยมาแล้ว
ไม่ใช่ <laughs> มาแล้วใช่เออ
นึกออกไหม คือเราไม่ต้องอิงตามตำราเราเอาตามความโลกของความเป็นจริงแล้วว่าอายุ 25คือถ้าคุณไม่ได้คือเราเชื่อว่าผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดูแลตัวเองเนาะจะต้องมีสกินแคร์ตัวเด็ดตัวดีแบบของตัวเองอ่ะแบรนด์ในใจอ่ะสักหนึ่งขวด
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งและอิ๋วก็มองเลยว่าตัว
อืม
concentrate ตัวไฮยา concentrate ของเราเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ทุกคนใช้แล้วประทับใจนะคะเพราะว่าเนื่องจากเขาว่าไม่เหนอะหนะแล้วเขาซึมเร็วผู้หญิงผู้ชายคือใช้ได้
อืม ค่ะ
คือไม่แค่ช่วงอายุนะผู้หญิงผู้ชายคือใช้ได้ไม่เหนอะ
อืม ใช้ได้หมดอาค่ะ
แล้วก็ความ cover ของสารสำคัญหรือสารอาหารที่อยู่ในตัวขวดอะค่ะมัน
ค่ะ
cover ตั้งแต่ในเรื่องของบำรุงแล้วก็สร้างผิวให้แข็งแรงแล้วก็ล็อกน้ำในผิวเพราะฉะนั้นแล้วอะคือถ้ามีขวดเนี้ยคือจบจริงๆเนาะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม เอาอยู่
อายุ25เนี่ยใช้ได้เลยถ้าใครอยากเน้นผิวใสผิวแบบ
ค่ะ
bright aura คืออิ๋วให้นิยามของตัวพรีเซรั่มว่า
อืม
เป็นตัวกระจ่างใสให้แทนความหมายอย่างนั้นแต่ถ้าใครที่อยากได้ในส่วนของผิวฉ่ำเด้งฟูอิ่มน้ำริ้วรอยกระชับอะไรอย่างเงี้ยค่ะอิ๋วให้นิยามของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
concentrate
อืม
เพราะว่าเนี่ยถึงบอกไงว่าเลือกใช้ขวดใดขวดหนึ่งไม่ได้คือเรารู้จักเขาแล้วเราต้องใช้ทั้งสองอะ
ไม่ได้เออ <chuckles>
<laughs> คนฉีดโบท็อกหรือว่าแบบไปทำหน้ามาที่คลินิกอะไรเงี้ยถ้ามีการเสริมด้วยการบำรุงสองตัวนี้นะคะคือคุณจะอยู่ได้นานมากปกติเราฉีดโบจะอืยู่ 6เดือนไม่เกินนี้6เดือนก็คือเก่งมากๆแล้วบางคนจะ4เดือน3เดือนแต่คืออิ๋วไปฉีดมานะคะอยู่ได้เป็นปีนะคะ
ค่ะ อ ม อา2ตัวนี้ช่วยได
คือยกหน้า ใช่
้
เชียร์ใครได้บ้างนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะที่อยากมีผิวหน้านะคะ
ค่ะ
ที่ขาวกระจ่างใสแล้วก็เด้งนะคะอันนี้แบบว่าชอบความ
<chuckles>
<laughs> ชอบจิ้มให้ดูสองตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะ
เออ อืม
ไฮยาพรีเซรั่มเนี่ยต้องบอกเลยว่าความขาวกระจ่างใสนะคะ และสามารถใช้ได้เขาเรียกว่าทุก สภาพผิวนะคะไม่ว่าจะผิวมันผิวแห้งผิวผสมหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นสิวผดพี่มดค่ะตอนแรกกุ้งแบบกังวลใจนะคะอย่างตัวกุ้งเองอะตอนนั้นที่กุ้งบอกว่าเนี่ยชอบเป็นผดบริเวณหน้าผากบริเวณคางอะไรอย่างเงี้ยเราจะใช้ได้ไหมปรากฏว่ากุ้งรู้สึกว่ากุ้งใช้แล้วเนี่ยมันแห้ง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อามันดีขึ้นอืม
หัวสิวหัวอะไรที่มันเป็นผดๆคือมันแห้งเร็วขึ้นนะคะแล้วเวลาเราเป็นสิวอย่างผู้หญิงเรามีประจำเดือนอะก็เวลาเราก็กดบ้างอะไรบ้างแล้วมัน
ค่ะ อืม ค่ะ
จะหายช้าใช่ไหมคะรอยสิวแต่ถ้าใช้ตัวนี้คือแบบว่าช่วยผลัดเซลล์ผิวเพราะตัวนี้เขาจะมีตัวที่ช่วยผลัดเซลล์อย่างอ่อนโยน
เป็นรอยค่ะ อืม
นะคะก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้นภายใน2สัปดาห์เลยนะคะถ้าใครอยากลองนะคะนี่เลยแนะนำตัวนี้นะคะส่วนตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวนี้ใช้แล้วสวยแล้วนะแต่ถ้าคุณที่อยากสวยเพิ่มขึ้นเป็นคูณ2คูณ3เนี่ยต้องแนะนำตัวนี้เพิ่มเพราะตัวนี้จะช่วยล็อกนึกออกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เราสวยแล้วนะเราใส่ทุกอย่างมาแล้วแต่ตัวเนี้ยจะช่วยทำให้เขาอยู่กับหน้าเรานะคะเพราะว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าอากาศร้อนมากหลายคนนอนห้องแอร์ทุกคืนอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลาทำให้ผิวแห้งใช่ไหมคะตัวนี้ค่ะจะช่วยล็อกนะคะล็อกความชุ่มชื่นล็อกทุกอย่างล็อกอายุผิวนะคะแล้วกุ้งบอกเลยว่าริ้วรอยนะคะอยากให้ดูใกล้ๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะริ้วรอยนะคะหลายคนเนี่ยก็เวลายิ้มนะคะพวกเพื่อนๆอายุเท่ากันเนี่ยตอนนี้31ละนะคะตัวกุ้งเนี่ย30ละนะคะ30ก็ยังแจ๋วอยู่นะคะด้วยผลิตภัณฑ์ Giffarine นะคะเวลาเขายิ้ม
<chuckles> อืม <chuckles>
หรือเวลาแสดงอารมณ์มันจะเริ่มมีใช่ไหมคะริ้วรอยตีนกงตีนกาใต้ตาต่างๆแล้วใต้ตาเนี่ยเป็นสิ่งที่กุ้งรู้สึกว่ามันจะต้องอ่อนโยนใช่ไหมคะเวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยต้องมีความอ่อนโยนตัวนี้ลงไปเลยนะคะลงใต้ตาได้โดยไม่แสบเลยนะคะกระชับมากๆและที่สำคัญใต้ตาอย่าลืมนะคะเวลาเราลงรองพื้นอ่ะถ้าใต้ตาเรามีริ้วรอยอ่ะมันยิ่งเห็นชัด
ค่ะ อืม อา ค่ะ
นะคะแต่ตัวเนี้ยก็คือเลิศเลยนะคะฝากไว้นะคะ
ฝากไปด้วยค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะได้รับความรู้มากมายสัมผัสได้ถึงความประทับใจอย่างสุดๆเลยนะคะสำหรับหญิงสาวสวยของเราสองท่านนี้นะคะคุณผู้ชมฟังแล้วนะคะอย่าลืมพรุ่งนี้ค่ะไปจัดหาไฮยามาเลย2ขวดและขยายงานด้วยไฮยารับรองว่ายอดปังแน่นอนวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย